สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่กับรายการ The Gaming วิดีวู้ครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในช่วง กูว่าไม่มีสาระ
แล้วมึงทำทำ
ครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับแขกรับเชิญคนเดิมนะครับผม Dark Raider Dark Rider หรืออะไรก็แล้วแต่เหอะ
อืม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  ครับ
เออ วันนี้เนี่ยก็จะมาอ่านคอมเมนต์เหมือนแบบอย่างเดิมที่มีเด็กหลาย
อืม
ๆ คนแบบว่าทำต่อกันมาแบบขอให้ผมทำอีกอะเออนะได้ครับผมก็จะทำอีกคือพักนี้นี่เอาแต่อ่านคอมเมนต์กันอย่างเดียวเลยเริ่มจะไม่
ไม่เล่นแม่งเกม
กูเริ่มไม่เล่นเกมแล้วเนี่ย ผมจะกลายเป็นยูทูบเบอร์แทนแล้วเนี่ย ไอ้ห่า
ก่อนจะดูก็ เออมันมันก่อนมันมีคนถามว่า พี่ดาบ lightsaber อยู่ไหน
อืมอยู่ไหน
น่าจะเห็นนะ ตอนจบผมพกอยู่ไงเดินกลับอ่ะ
เออ
เออ นะ แล้วก็คนบอกว่าตอนจบเล็ก
ไหนคอมเมนต์นี้ใช่ไหม
อืม น่าใช่
เดี๋ยวดิ นี่อะไร
โทรศัพท์สั่น
อ๋อโทรศัพท์พ่อมึงใครโทรมา
นะ เจไดโทรมาแป๊บนึงนะ ฮัลโหลครับ ครับ จริงเหรอ เออเออเออเดี๋ยวรีบไปรีบไป
เดี๋ยวนะคือเจไดเขาโทรมาเขาใช้ภาพโฮโลแกรมยิงมานี่พ่อมึงโทรศัพท์มามึงบ้าปะเนี่ย
ฮะ อ๋อกูลืมเอาเครื่องมาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่ว่างจริงคือต้องไปงานเสวนาเจได
งานเสวนาเจได
ทอดพระป่าเจได
เออโอเค
เดี๋ยว เดี๋ยวกูเอาเพื่อนกูมาแทนเดี๋ยวกูมา
อืมอืมอืม
เอ้ยไม่รู้เดี๋ยวกูจะมาเปล่าเดี๋ยวกูเอาเพื่อนกูมาแทนแล้วกันเออไปแหละเออขอโทษกันด้วยนะครับไปละ
เออ โอเคถึงจะไม่มี Dark Raider ถึงเขาจะไปเสวนา ทอดพระป่าแต่ว่าก็ยังมีแขกรับเชิญอีกคนหนึ่งครับผมที่มาสำรองไว้แล้ว นั่นก็คือแบทแมน
ไอ้เหี้ย โอ๊ย ครับ
มันก็คนเดิมอะ
อะไร
เมื่อกี้เสียงอะไรวะ
อ๋อ
แบทแมนพ่อมึงแสดงอิทธิฤทธิ์เหรอไอสัตว์แม่งหักเลยเนี่ยไอ้เหี้ย พ่อมึงตายไอสัตว์แต่ก็ช่างแม่ง
นะผมมาแทนคุณดาร์คเวเดอร์นะผม My name is Batman เย้
เอาละครับก็วันนี้แหละเราจะมาอ่านคอมเมนต์เหมือนแบบเดิมนะครับผมที่ว่า
ครับ
อ่านที่คอมเมนต์ทั้งดีและไม่ดีเออ แต่ก่อนที่จะไปอ่านเนี่ยเห็นมีคลิปหนึ่งครับผมจากคลิปเอ่ออ่านคอมเมนต์ตกลงพี่ออยตายหรือยังคือไอคอมเมนต์นี่มีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์มาว่าจู่ๆก็อยากเอก็มีความรู้สึกเหมือนอยากจะวาด fan art ให้ผมซึ่งถ้าน้องคนนี้อยากจะวาดให้ผมเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้นะครับหรือบางคนที่สนใจถ้าอยากจะคิดอยากจะวาด fan art มาให้คลิปนี้เดี๋ยวผมจะวางลิงก์
ลิงก์
Facebook ดีไหม
Facebook นะลิงก์ Facebook ไม่ก็
หรือจะเอาไลน์ดี
เพจหรือ ไลน์ ไอดีไลน์แล้วแต่นะมึงจะเอาอะไรก็เอามึงลงให้หมดเลย
เออหรือจะเอาเพจดี เออเออหรือจะเอาเพจถ้าเกิดน้องสนใจอยากจะวาด fan art ให้ผมก็ส่งมาได้นะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าน้องจะวาดอะไรให้ดู
ปลุ
เออ สองคนนี้เป็นแฟนกันใช่ไหมคะอืม ไม่ใช่ครับผม
จริงๆเรารักกันมานานเราคบกันมาห้าปีกันแล้วนะ <laughs> ล้อเล่นไม่ใช่
ล้อเล่นครับผมล้อเล่นครับผม
ห้อง
คิดซะว่าเป็นคำชมแล้วกันนะครับผม
คือมันจะหัวเราะหรือจะ
แล้วก็ฮ่าฮ่าฮ่าหลอนช่วงคลิปเกย์
Hello, is it me you're looking for?
ผมชอบพี่ตรงช่วงนี้มากอืมกูว่าไม่มีสาระขอบคุณครับผมเดี๋ยวจะทำเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม
ไม่ต้องแคร์และเกม
เออกูไม่ต้อง cast เกมแล้วเนี่ยตลกดีครับอืมขอบคุณครับพี่ที่ใส่หน้ากากอ่ะมี channel ป่ะครับ
มีครับผม channel ชื่อ Make for You ที วี นะฮะ รายการระยำที่ทำเพื่อคุณนะ
ถ้าคุณผู้ชมสนใจก็ลองเข้าไปหาดูได้นะครับผมเดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้
ครับก็ใกล้ๆเคียงกัน
ผม สามพัน เท่าไหร่ก็ไม่รู้นั่นแหละ
ผมนี่ตามติดติดห้าเจ็ด
มีถั่วไหม ไม่มีครับมีแต่กล้วยจะเอาป่ะล่ะ ผมจะติดตามพี่ตลอดไปนะครับพี่ตลกมากเลย ขอบคุณมากครับโอ้ยผมจะคิดว่าน้องเป็น เอฟ ซี คนคนหนึ่งแล้วกันนะครับ Darknet Gamer <laughs> โอ้ยสัตว์กูหาชิบหายมามาทำคลิปด้วยกันบ่อยๆดิซับพุ่งกูหาผ้าคลุม <laughs>
อาคมเนี่ยเหรอลาย ดูลายด้วยดูลายด้วย
ลายหมีเหรอ ตื่นเต้นว่ะตอนที่เราจะไปว่ายน้ำกันนะกูจะถ่ายคลิปไงให้มันออกมาดูดีแค่นั้น อยากให้พี่ทำคลิปต่อมากเลย ครับอืมก็ขอบคุณมากครับผมยอดครับผมมีแต่คนอยากจะให้ผมทำคลิปแบบนี้มากเลยเนี่ย ชอบให้พี่ทำแบบนี้มากกว่าแคทเกมนะคะอืม มันเจ๋งว้าว
<laughs> ว้าว
ขำอ่ะแม่งจี้ขอบคุณครับอืม
จี้อย่างเงี้ยเหรอ
สัตว์กูบ้าจี้ไอ้เหี้ย
อ่าจำไว้นะแม่งบ้าจี้นะเจอแม่งจี้ได้
คือผมเป็นแบบพวกที่ประเภทแบบว่า คือบ้าจี้ทุกทุกทุกส่วนเลยคือคือแบบถ้าสมมติจะกอดผู้หญิงหรือจะใครมาสัมผัสตัวผมเนี่ยโดนแค่นิดเดียวนี่คือผมแบบดิ้นเลยอ่ะเออคือจะจะแตะกูไอสัตว์คือจะจี้มากเลยนะเออ
เฮ้ยเฮียคุณโทรมา โยโซเยสโยโซเยส
เพลงเหี้ยอะไรมึงวะ
ฮัลโหลอะไร อยู่บ้านถ่ายคลิปอยู่ไอสัตว์โทรมาทำ เออเดี๋ยวไปมึงอยู่กับใครเนี่ยตอนเนี้ยไอยศมึงอยู่กับใครเนี่ย
ไปว่ายน้ำได้
มันบอกว่ามึงอยู่ไหนแล้วมันก็เงียบแล้วก็หายไป
ทีดีครับอยากเหรอ มาเสียบดิมากดซับฮ่าฮ่าฮ่าคอนเทนต์แปลกๆน่าสนใจน่าสนใจแต่ทิ้งจังหวะการพูดดีๆนะครับ แล้วก็จะทำอรรถรสนะอีอี
คืออยากรู้เขาทำอะไรผิดครับผมมาเมนเพื่อความเป็นกลางคือเขาไปทำคลิป เอฟ ซี พี่ออยอะไรตอนเด็กๆแล้วพวกเราก็ขำเฮฮากันบางคนก็ด่าบ้างล่ะล้อเลียนนู่นนี่นั่นแต่จะพูดถึงเรื่องผิดอะเรื่องเรื่องถูกเนี่ยคือตรงๆนะเขาไม่ผิดอะไรเลย แล้วไอ้คลิปสองเนี่ยเขาก็บอกอยู่ว่าเรื่องเก่าๆก็ลืมมันไปซะ แล้วที่ทำคลิปคือมีเจตนายังไงเหรอฮะคนบอกเห็นด้วย คือผมมอง น้องเขามีมีเจตนาอะไรคือคือมีคือผมงงน้องเขามีเจตนาอะไร ก็คือเหมือนว่ามึงอ่ะ
ว่ากูอ่ะกูมีเจตนาอะไร
อ่ามึงจะสื่ออะไรอย่างเงี้ย
กูเขียนไว้ว่ากูเขียนไว้ตรงคลิปว่า คลิปในตำนานกลับมาพร้อมกับเสียงที่แตกหนุ่ม กูพูดไว้ตรงต้นคลิปว่าคลิปว่า เด็กคนนี้มันดันกลับมา พร้อมกับ part ที่สองครับ ที่กูพยายามจะสื่อก็คือ อยากให้รู้ว่า เด็กคนนี้ทำ part สองแค่แค่นั้นเอง
เออมึงก็บอกกล้องเลย
กูพูดไปแล้วนี่ไง
อ้าว กูก็นึกว่ามึงคิดไอ้สัส
อืมกูพูดไปแล้วกูเขียนพูดซ้ำนะก็แค่อยากจะสื่ออย่างนั้นแหละเออก็คือตอนนั้นมันว่างไงคิดอะไรไม่ออกแต่คือผมก็ตะลึงนะ
เหมือน โปรโมท channel ให้พี่แกด้วย
แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าน้องเขาจะลบ channel ทิ้งไปแล้วแหละผมหาไม่เจอน่าจะใช่นะเพราะว่าผมเข้าไปหาคลิปน้องเขาก็หาไม่เจอก็ไม่ได้อยากจะให้น้องเขาเสียหายอะไรมากหรอก หรือเปล่าขอโทษด้วยกันครับน้องถึงจะไม่อยู่แล้วก็เถอะเด็กเฮ่อะไรวะเนี่ยถีบชิปอืม
หมายถึงใคร
หมายถึงเด็กอ้วนไงเออ
อ๋อเรียกว่าหมายถึงพวกเรา
ไม่น่าไม่น่าไม่น่าหมายถึงผมหรอกใช่ไหม
มั้ง
ฮะ กลับมาอีกทีเสียงเปลี่ยนเลย <laughs> Hello เกย์หมายความว่าไง Hello <laughs> อะไรวะ
มันรู้จักกันหรือเปล่ามาฮัลโหลกัน
เออเสียงหล่อขึ้นผมก็ว่าหล่อดีนะ <laughs> แล้วก็จะหล่อกว่านี้คือต้องผอมหน่อยเออแต่น้องเขาอ้วนไงเออ
หล่อเพรียว
ไปแล้วครับสมองสมอง เจ็ดข้อความเลยมันดูก่อน
มันคุยกันเองบ้าวเกตันมาด้วย
ใครคือเกตันว่าไม่เห็นรู้จักเลย
ไอ้อย่างนี้เฮียเนี่ย
อ๋อคนนี้ไอ้เกไอ้ไอ้ตันเออ อ่านผิด
เกพ่อมึงอะ <laughs> อ๋อใช
<laughs> อ้าวใช่ ขอเฟซหน่อย
เดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปนี้
กูว่าเหมือนกูเคยตอบเฟซเฟซอีไปแล้วนี่หว่าหรือว่ายังไม่ได้ตอบนะ พี่เล่น Minecraft เซิร์ฟ Cosmo หน่อยครับอะไรคือ Cosmo ครับผมไม่รู้จัก คือถ้าน้องจะให้ผม cast อะไรแบบ Minecraft เนี่ยคือผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะ
อืมพวกเซิร์ฟอะไรเงี้ยเราไม่เคยเล่นกันเลยจริงๆ
คือแบบ ผู้พี่ไม่ค่อยแบบสนใจอะไรมากไงคือเซิร์ฟหายไม่ค่อยรู้เรื่องเลยผมอยากให้พี่คนนี้ทำคลิป แฟนคลับพี่ Gaming Evil Door จังหมายความว่าไง
สวัสดีครับผมเป็นแฟนคลับพี่อีวิดอนะครับ วันนี้ผมเพิ่งจะสมัครมาใหม่ ถ้าว่าผมหน้าเปียก็ไม่เป็นไรผมไม่ว่าผมไม่ถือ ถ้าคุณรู้จักคนที่เล่นเล่นเล่นเฮีย <laughs> มึงเล่นเฮียอะไรบ้าง <laughs> อาบน้ำสี่ปี
อาบน้ำสี่ปีตอนที่ผมเคยพูดกับเพื่อนๆไว้นะว่า ตอนมสองเนี่ยผมพูดกันไว้นะนี่แม่งอาบน้ำประมาณสี่ปีนี่ถ้าสมมติแม่งป่านนี้ออกมาจากห้องน้ำแม่งไม่ไม่หนวดขึ้นเต็มตัวเลยผมตอนนั้นผมพวกคุยคุยกับพวกเพื่อนๆก็คุยกันอย่างนั้น <laughs> โคตรจี้เลยแต่สุดท้ายพอมาในเราพอเรามาเห็นในคลิปกันก็พี่แกเขาก็เปลี่ยนไปมาก
อืม
หล่อขึ้นเยอะเลยอาบน้ำนานสัตว์ <laughs> กูว่าคอมเมนต์ที่เราอ่านแบบดีมันเยอะเกินไปแล้วเดี๋ยวต้องไปอ่านที่มันแย่บ้าง งั้นผมก็ขอตัดจบเลยดีกว่า เพราะว่า คือตอนนี้ผมกำลังพยายามจะหาคอมเมนต์ที่แบบว่าพวกที่ไม่ดีไง แต่คือคอมเมนต์ของ
อืม
ล้อเลียนนักแคสเกมคนดังเนี่ย ปกติมันจะมีพวกที่ด่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่คือคราวนี้ผม
ใช่
พยายามจะหาดูแล้ว คือมันไม่ค่อยมีแล้วไง มันมีแต่คอมเมนต์เดิมๆที่ผมอ่านไปแล้ว ซึ่งมันมันรู้สึกแปลกๆที่ว่า ไอ้พวกที่ด่าผมเนี่ยมันหายไปไหน คือรู้สึก กระวนกระวายมากตอนนี้คือ
อยากโดนด่า
คือตอนนี้ผมอยากโดนด่ามากเลยไอ้พวกที่มันด่าผมมันอยู่ไหนวะ มันหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย คือมันรู้สึกแบบกระวนกระวายในใจหรือมันเหมือนใจแบบโล่งๆเหมือนไม่มีเหี้ยอะไรเลยเนี่ย <laughs> มันหายไปไหนหมดวะ คือตอนนี้ผมพยายามจะหาไอ้พวกที่ด่าผมแต่มันคือมันหายไปแล้วอ่ะ มันไม่มีพวกมาเมนแล้วอ่ะ เสียใจมากเลยอ่ะ
อยากโดนด่า
คือแบบมันไม่ได้โดนด่าแล้วมันรู้สึกเสียใจไงไม่รู้ โอเค ก็ได้ งั้นผมไม่หาละ คือพยายามจะหาแต่หาไม่ค่อยเจอ
ครับ
วันนี้ก็เจอแต่คอมเมนต์ดีๆอย่างเดียวเลยอะนะ
อืม
โอเคครับก็ อย่าลืมไลค์ อย่าลืมแชร์ อย่าลืมกด Subscribe ครับ Thanks for watching ครับผม ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ สำหรับวันนี้ก็ bye.